สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์วัคซีนสตรี โรงพยาบาลศิริราชค่ะ เราเปิดให้บริการวัคซีนสำหรับสตรีตั้งครรภ์และสตรีทั่วไป โดยเปิดให้บริการในเวลาราชการ ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ เมื่อท่านเข้ามารับบริการ ท่านจะได้รับการซักประวัติ คัดกรองภาวะต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยงจากการรับวัคซีน หากท่านมีข้อสงสัยในวัคซีนที่ต้องการฉีด และต้องการพบแพทย์เพื่อซักถามเกี่ยวกับโรคและประสิทธิภาพของวัคซีน จากนั้นท่านจะได้คิวยา นำไปติดต่อการเงิน และรับวัคซีนที่ห้องยา แล้วนำกลับมาฉีดที่ศูนย์วัคซีนค่ะ ในห้องวัคซีนท่านจะได้รับการบริการอย่างเป็นสัดส่วน โดยท่านจะได้รับคำแนะนำการปฏิบัติตัวหลังฉีดวัคซีน และนั่งพักดูอาการเพื่อเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้น จากนั้นพยาบาลจะทำการบันทึกประวัติวัคซีน และทำการนัดสำหรับการรับวัคซีนครั้งต่อไป ก่อนมารับบริการฉีดวัคซีน ท่านควรมีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่มีไข้ ไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆ เมื่อมารับบริการฉีดวัคซีน สำหรับผู้รับบริการมี สาม ช่องทาง คือ หนึ่ง มีใบนัด ให้นำใบนัดมาติดต่อศูนย์วัคซีนตามวันที่ระบุในใบนัด สอง ไม่มีใบนัด ขอให้ไปติดต่อที่ห้องเวชระเบียนก่อน แล้วจึงเข้ามารับบริการในศูนย์วัคซีนค่ะ สาม สำหรับสตรีตั้งครรภ์จากหน่วยฝากครรภ์ สามารถเข้ามาฉีดวัคซีนหลังจากตรวจครรภ์เสร็จได้ค่ะ โดยท่านจะได้รับการตรวจวัดความดันโลหิต วัดอุณหภูมิร่างกาย ตรวจคัดกรองก่อนฉีดวัคซีน พร้อมเซ็นรับทราบและยินยอมฉีดวัคซีนค่ะ สำหรับสตรีตั้งครรภ์ มีบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนคอตีบ ไอกรน บาดทะยัก หรือวัคซีนคอตีบ บาดทะยัก หรือวัคซีนไอกรนอย่างเดียว โดยวัคซีนไข้หวัดใหญ่ เริ่มให้ได้ตั้งแต่อายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป สำหรับวัคซีนที่มีไอกรนเป็นส่วนประกอบ ควรเริ่มได้ตั้งแต่อายุครรภ์ ยี่สิบ สัปดาห์ขึ้นไป ส่วนของสตรีทั่วไป มีบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนมะเร็งปากมดลูก วัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ และวัคซีนงูสวัด สำหรับวัคซีนบางชนิด แพทย์จะพิจารณาความเหมาะสมในการฉีดค่ะ วัคซีนจะสามารถลดความรุนแรง หากเกิดการติดเชื้อนั้นในช่วงการตั้งครรภ์ และลดความรุนแรงของทารก หากติดเชื้อในช่วงปีแรก ผู้รับบริการทุกท่านจะได้รับคำแนะนำจากพยาบาล และสื่อความรู้ต่างๆ เพื่อให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับวัคซีน และการปฏิบัติตนอย่างถูกต้องค่ะ ทางศูนย์วัคซีนสตรี ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ